สบายดีทุกคน สบายดี เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี เจบ่าวลาว พวกเจ้าเห็นกันหรือยัง ในความเป็นตัวตนของอุ๋งอิ๋ง ในความเป็นนักสู้ ในความเป็นคนที่มุ่งมั่นมานะอดทน บ่ว่าจะเจอปัญหา เจอกระแสลบๆ เจอคนมาตำหนิติชมด้อยค่า แต่อุ๋งอิ๋งบ่เคยท้อบ่เคยถอย เนาะ คลิปนี้จะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงเพลงเดิมนั่นแหละ มาเว้ามาจากัน เพราะว่าอุ๋งอิ๋งขอบอสโจไว้ว่าจะบ่ตัดเพลงนี้ออกจากสคริปต์ นั่นหมายความว่าอุ๋งอิ๋งจะเอาชนะใจคนที่มาว่าคนที่มาด้อยค่าคนที่มาดูถูกอุ๋งอิ๋งให้ได้สากลจึงจะตัดเพลงนี้ออกไป เป็นอย่างเจบ่าวลาวจึงเว้าจังซี่ เพราะตามที่ติดตามอุ๋งอิ๋งมา อุ๋งอิ๋งจะเป็นคนที่บ่ยอมคน ทุกคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งนั้นเป็นคนแบบว่าจังไดก็เห็นคนอื่นคอมเมนต์มาโจมตอกโจมตีแล้วอุ๋งอิ๋งบ่ตอบโต้ อันนั้นคือเรื่องของสังคมเรื่องของสื่อออนไลน์ อุ๋งอิ๋งอยู่เป็นบ่ตอบโต้ เพราะอุ๋งอิ๋งมีทหารเสือกล้า มีทั้งด้านหน้า ด้านหลังด้านข้างโอบล้อมไว้อยู่แล้ว อุ๋งอิ๋งบ่จำเป็นต้องมาอยู่ในจุดนี้เพราะอุ๋งอิ๋งอยู่เหนือกว่าดราม่าแล้วเพราะมีคนฮองหับ มีคนต่อสู้แทนอุ๋งอิ๋งแล้วเนาะ แต่ว่าอุ๋งอิ๋งจะต้องสู้ก็คือสู้กับตัวเองให้หลายที่สุด เส้นทางสู่ความสำเร็จก็คือต้องสู้กับตัวเอง ปัจจุบันนี้มีคนบอกว่าตนเอง ฮ้องเพลงนี้เสียงบ่ถึงฮ้องบ่ม่วนฮ้องบ่ผ่าน เออลีลาบ่ออก ถ้าเป็นคนอื่น น่าจะตัดเพลงนี้ออกไปแล้ว เพราะว่า เอฟ ซี บ่แม่นน้อยๆ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเนาะ แต่บ่แม่นเจบ่าวลาวเด้อ เจบ่าวลาวเป็น เอฟ ซี ฮักอุ๋งอิ๋ง ให้เกียรติอุ๋งอิ๋ง ให้เกียรติบอสโจ แต่เจบ่าวลาวบ่สามารถเข้าไปคอมเมนต์แทรกแซงในองค์กรและในความคิดของอุ๋งอิ๋งและบอสโจได้ เห็น เอฟ ซี บางคนบางท่านแต่ก็เข้าใจว่าพวกเจ้าเข้าไปด้วยความหวังดีบ่อยากให้เพลงนี้เกิดปัญหาตื้มว่าซั่นๆซะเนาะ จึงเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ของบอสโจและอุ๋งอิ๋งเนาะบอกว่าโอ้ขอให้ตัดเพลงนี้ออกซะแนวนั้นแนวนี้บางคนเว้าว่า ถ้าบ่ตัดเพลงนี้ออกข้อยจะบ่เข้ามาเบิ่งข้อยจะบ่เข้ามาสนับสนุนแนวนั้นแนวนี้ว่าซั่นเด้พวกเจ้าเว้าแนวนั้นน่ะข้อยเข้าใจอยู่ว่าด้วยความฮักความแพงฮักลูกสาวบ่อยากให้ไปดึงเอาเพลงที่เขามาด้อยค่าลูกสาวมาฮ้อง แต่บังเอิญว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนบ่ยอมคน แฮงเขาเว้าให้อุ๋งอิ๋งแฮงจะพิสูจน์ตนเอง ให้คนนั้นได้เห็นตัวตนของอุ๋งอิ๋งเนาะแล้วอุ๋งอิ๋งก็เลยขอบอสโจจะบ่ตัดออก บอสโจก็ตอบ เอฟ ซี บอกว่าตัดออกบ่ได้เพลงนี้ เอฟ ซี เลยถามเป็นเพราะหยังเพราะว่าลูกสาวบ่ให้ตัดนั่นหมายความว่าโตตนอุ๋งอิ๋งเป็นแนวนี้แหละเพราะเจบ่าวลาวฮู้และเห็นมาแล้วด้วยรับการพิสูจน์แล้วเมื่อก่อนอุ๋งอิ๋งฮ้องเพลงดาวจรัสฟ้าบ่ได้แม่นบ่ล่ะไผเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งต้องฮู้ดีขึ้นห้องบ่จบน้ำตาแตกน้ำตาไหลจนได้ไห้คาเวทีแต่ก็บ่ท้อบ่ถอยอุ๋งอิ๋งสู้จนเอาผ่านจนชนะเพลงดาวจรัสฟ้าจนได้เพลงดาวจรัสฟ้ายากกว่าเพลงนี้บ่จักกี่เท่าแล้วเพลงนี้ภาษาอีหยังอันเพลงง่ายๆแบบนี้อุ๋งอิ๋งจะเฮ็ดบ่ได้อันซ้ำว่าจะเต้นจะฟ้อนน่ะเป็นหยังจะบ่ได้อุ๋งอิ๋งก็มีสมองมีตามีปากเต้นบ่เป็นก็ไปเรียนเอามันก็มีครูสอนหั่นคันถ้าจะเฮ็ดหั่นนะแต่ด้วยความว่าอุ๋งอิ๋งเป็นโตของอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งบ่ได้เป็นหุ่นเชิดของไผที่จะไปเฮ็ดตามคำสั่งของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะจงรักษาเอกลักษณ์ของตนเองไว้ดีที่สุดอุ๋งอิ๋งเอ้ยจงฮ้องแบบที่ตนเองจงเฮ็ดตามที่เอกลักษณ์ของตนเองมีเนาะบ่แม่นว่าเอาเพลงคนอื่นมาฮ้องก็สิฮ้องเสียงคือเขาเขาเต้นซ้ายก็สิเต้นซ้ายเต้นขวาก็จะเต้นขวาสรุปแล้วตนเองบ่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองบ่มีจุดเด่นเป็นของตนเองไปก๊อปปี้ของคนอื่นมาหมดอันนี้บ่สิ่งศิลปินที่พวกเจ้าต้องการมันบ่แม่นแนวทางมันบ่แม่นแนวทางที่ของคนที่จะดังไปหน้าคนที่จะดังไปหน้าต้องแปลกบ่คือหมู่อย่าก๊อปปี้หมู่เนาะคันถ้าก๊อปปี้เขาก็ไปเบิ่งต้นฉบับพุ่นละติเขาก็ไปเบิ่งคนอื่นพุ่นติเพราะคนเฮ็ดคือกันเป็นร้อยเป็นพันต้องเฮ็ดแบบที่แตกต่างหมู่เอาเพลงผู้อื่นมาฮ้องต้องฮ้องในเอกลักษณ์ของตนเองคำสุภาษิตลาวว่าเฮ็ดคือเพิ่นแต่บ่เฮ็ดจังเพิ่นเข้าใจบ่เฮ็ดคือเพิ่นแต่บ่เฮ็ดแบบของเพิ่นนั่นนะต้องเฮ็ดแบบของเฮาเข้าใจบ่เออยกตัวอย่างว่าข้อยปลูกเฮือนเนาะข้อยอยากมีเฮือนข้อยหาเงินอยู่ทุกมื้อทุกวันอีกหม้อนึงมันก็หาเงินเพื่อจะปลูกเฮือนเป้าหมายคือหยังคือจะเฮ็ดเฮือนคือกันนั่นแหละเนาะเออข้อยก็อยากมีเฮือนมันก็อยากมีเฮือนคือกันแต่ฮู้บ่ว่าเฮือนของแต่ละคนจินตนาการของแต่ละคนนี่นะมันจะจินตนาการบ่คือกันยกตัวอย่างว่าข้อยปลูกเฮือนสองชั้นสามห้องนอนรูปแบบข้อยนี่ต้องเป็นทรงไทยเออต้องเฮ็ดเป็นทรงไทยหลังคาแอนอันนี้รูปแบบข้อยแต่หมอนั่นก็คือกันได้เฮ็ดคือเพิ่นได้ก็เฮ็ดเฮือนคือเพิ่นแต่บ่เฮ็ดจังเพิ่นหมายความว่าแบบบ่คือกันแนวคิดต่างกันข้อยก็มีแบบเฮือนเป็นของข้อยเอง เราก็มีแบบเฮือนของของเราเองเนาะ แต่ว่าเฮ็ดจังเพิ่นได้ หมายความว่าเฮ็ดคือเพิ่นได้เฮ็ดคือกันความหมายว่าเฮือนแหละปลูกเฮือนคือกัน อันนี้ก็เฮือนอันนั้นก็เฮือนแต่เฮือนบ่คือกันเพราะแบบบ่คือกันเพราะแนวคิดบ่คือกัน ค่อยอยากได้ทรงไทยหมอนั้นอาจจะได้ทรงแบบฝรั่งแน่มันเป็นลักษณะแบบนี้แหละฉะนั้นตัวอุ๋งอิ๋งคือกัน ฮ้องคือเพิ่นแต่บ่เฮ็ดคือเพิ่น ฮ้องคือคือแนวใด ผู้นั้นก็ฮ้องเพลงนี้เฮาก็เอาเพลงนี้มาฮ้อง เออฮ้องเพลงเดียวกันนั่นแหละ ฮ้องคือเพิ่น แต่บ่เฮ็ดจังเพิ่นนั่นก็คือว่าบ่ต้องเด้งคือเขา บ่ต้องโชว์ลีลาแบบเขาเฮาต้องโชว์ลีลาในแบบเฮา ต้องโชว์ความสามารถโชว์ความเป็นตัวตนของเฮาออกมาทุกมื้อนี้นะสื่อสังคมออนไลน์คืออยากเห็นตัวตนของศิลปินเนาะหลายกว่าบทเพลงด้วยซ้ำทุกคนทุกมื้อนี้ดังดังเพราะเป็นตัวตนของตนเองบางคนนี่ทิ่มความตัวตนเป็นของตนเองอยู่หน้ากล้องแถลงแต่งเป็นแสดงเกินหน้าเกินตา ปิดหน้ากล้องยามใด ติดดินคือเก่า เนาะหมายความว่าบ่ยอมรับคำว่าติดดินหั้นนะจั่งใดก็โตเป็นไฮโซแนวนั้นแนวนี้ มันสิเสียความเป็นตัวตนฉะนั้นเราค่อยเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งจะบ่ท้อบ่ถอยจะเอาชนะเพลงนี้ให้ได้และชนะครูเพลงคนนี้ให้ได้ชนะคนที่มาดูถูกนี่แหละคือตัวตนของอุ๋งอิ๋งเป็นหยังอุ๋งอิ๋งจึงดังมาเพราะอุ๋งอิ๋งมีสิ่งนี้อยู่ในตัวเนาะ ขอสนับสนุน ขอยกย่องขอชมเชยอุ๋งอิ๋งเด้อ ก็คิดว่าในใจแล้วว่า เอฟ ซี บักหลายๆเข้าไปถล่มทลายอยากให้เอาเพลงนี้ออกถ้าบ่ออกจะเลิกติดตามก็มี แต่อุ๋งอิ๋งมีความมุ่งมั่น แฮ่งมีคนดูถูกแฮ่งเฮ็ดให้อุ๋งอิ๋งสู้ นี่คือวิธี ของคนที่จะดังจะรวยไปหน้าคลิปนี้ เอาความเป็นจริงของตัวอุ๋งอิ๋งมาฝากท่านผู้ชมฝาก เอฟ ซี พลังเงียบเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเนี่ยเพื่อจะบ่พลาดในคลิปต่อไปคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย.